สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading ถ้าท่านใดได้พบเจอคลิปนี้และมีคำถามในใจนะคะว่านับจากนี้ชีวิตคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ไปจนถึงบั้นปลายชีวิตเลยนะ ในเรื่องความรักแล้วก็ชีวิตทั้งหมดเลยนับจากนี้จะเป็นอย่างไร จัดให้ตามคำขอสำหรับคลิปคำถามคาใจนะคะ เราก็จะอ่านเจาะจงหน่อยด้วย วันเกิดนะคะ คนที่เกิดวันคู่แล้วก็วันคี่เตรียมไว้ให้แล้วสองสำรับนะคะ วันคู่อยู่ที่หินไพไลท์แร่เงินนะคะ ไพไลท์แร่เงินสีตะกั่วนะคะ สีตะกั่วเทานี่แหละนะคะ เป็นแร่มงคลธรรมชาตินะคะ หินตัวนี้ช่วยเรื่องเงินล้วนๆเลย เงินไหลมาดังหาฝนอะไรประมาณนี้ เรื่องเงินล้วนๆนะคะ แล้วก็วันคี่นะคะ ก็อยู่ที่เพชรหน้าทั่งนะ เป็นกลุ่มชนิดเดียวกันแต่โดดเด่นที่เพชรหน้าทั่งเนี่ย เป็นแร่มงคลโบราณอันศักดิ์สิทธิ์นะคะ ทั้งชาวอียิปต์และชาวไทยนะคะ ใช้กันในหมู่ของเจ้าขุนมูลนายในยุคนั้นสมัยอโยธยานั่นแหละนะคะ อันนี้เสริมอำนาจวาสนาบารมีเงินทองโชคลาภนะคะ มั่งมีสีสุขแล้วก็รวมถึงความรักครอบครัว ทั้งหมดทั้งมวลถ้าสนใจใต้คลิปนะคะ แอดมินแนบลิงก์ Instagram ให้แล้ว คลิกไปอ่านรายละเอียดทบไปทบมาใน Instagram ถ้ารู้สึกชอบรู้สึกใช่นะคะ ให้เลือกที่ชอบที่สุดเถอะ เพราะปรึกษาแอดมิน แอดมินแนะนำอ่ะ ไม่เอา เอา เอาที่ตัวเองชอบทุกทีแหละ แอดมินฟังเขาบอก นะคะ ก็ให้ติดต่อแอดมินที่ ไลน์ แอด ซึ่งก็อยู่ใต้คลิปนี้ รวมถึงลิงก์ของ Facebook นะคะ ข้อความความรักก็ กดไปเลยนะ กดไปติดตามนะ อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามเข้าไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆ วันคู่คืออะไรคะ วันคี่คืออะไรคะ อาจารย์ซัน วันคู่คือคนที่เกิดเลขคู่นะคะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง นะคะ ไล่ไปนะ วันคี่ก็คือคนเกิดวันที่ที่เป็นเลขคี่ เช่น หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ด ดังนี้เป็นต้นไล่เรียงกันไปเลย ขอบคุณที่ support channel นี้เรื่อยมา ขอบคุณจากใจนะคะ แรงสนับสนุนของคุณทำให้ผู้อ่านมีกำลังใจในการทำคลิป แล้วก็ยังคงมี channel นี้ไว้ เนื่องจาก channel นี้เนี่ยไม่ได้รับอ่านการ์ดส่วนตัวด้วยนะ เนื่องจากผู้อ่านก็ค่อนข้างมีภารกิจวุ่นวายทีเดียวนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากวันคู่นับจากนี้ชีวิตคุณจะเป็นอย่างไรในท้ายที่สุดนะ จนถึงบั้นปลายชีวิตเลยนะอ่ะเราที่เริ่มคนวันคู่ก่อนนะ คนวันคู่ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ คนวันคู่ก็จะอยู่ที่ไพไลท์แร่เงินสีตะกั่วนี้นะคะ เงินไหลมาดั่งหาฝนนี่มันเป็นมันคือมันเป็นฉายานามของเขาเลยอะเงินล้วนๆประมาณนี้เลยเรามาดูกันนะว่า นับจากนี้ชีวิตของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะผู้อ่านก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านผู้อ่านเกิดวันคู่เหมือนกันนะอ่ะเราก็มาลุ้นไปพร้อมกันมา <laughs> สิ่งที่ผู้อ่านบอกไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ทุกสิ่งเป็นไปได้ถ้าคุณตั้งใจลงมือทำให้ชีวิตคุณมันดีนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ ตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ย นับจากนี้ชีวิตคุณจะเป็นยังไงอ่ะนะ โอเค นับจากนี้ชีวิตคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ไปจนถึงบั้นปลายเลยนะ ดูให้ ต้องบอกว่าคุณเกิดเลขคู่เนี่ย คุณรักเอ่ยนะ คุณอาจจะมีเคยอธิษฐานไว้ตั้งแต่เด็กว่าอยากมีงานแต่งงานที่สวยงาม อยากมีคู่ อยากมีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์นะ โอ้ยตายแล้ว The Sun มาเลยอะ โอเค หลายๆท่านนะคะ อาจจะเกี่ยวเนื่องกับชาวราศีกัน หรือตัวคุณเองอาจจะเป็นชาวราศีกันก็ได้แล้ว รวมถึงเกิดวันคู่ด้วยนะคะ โอเค Justice Knight of Cups คุณเป็นคนที่ทำดีมาตลอดชีวิตเลยนะ คุณเป็น The Giver นะ คุณก่อร่างสร้างตัวในบางครั้งเนี่ย คุณที่เกิดวันคู่คุณค่อนข้างจะเสียสละอนาคตตัวเอง หรือสิ่งที่คุณเคยมีก่อนหน้านี้นะ ให้กับคนในครอบครัว ดังนั้นคุณเป็นคนที่ดูแลครอบครัวดีมาก อาจจะเป็นเสาหลักของครอบครัว และคุณหลายๆท่านเนี่ย ทำดีไปก็มากมายก็ตั้งเยอะ Justice ออกมาบอกว่าในหลายๆครั้งที่ผ่านมาคนมักจะมองไม่เห็นความดีของคุณ เพราะเขาเคยชินว่าคุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายให้ ในเวลานี้นับจากเจอคลิปนี้ ถ้าคุณหันกลับมาดูแลตัวเองนะ ใส่ใจตัวเองมากขึ้นนะ แล้วก็เอาใจใส่เห็นแก่ความรู้สึกตัวเองและทำเพื่อตัวเองบ้าง ชีวิตของคุณนับจากนี้ที่เหลือ คุณจะเต็มไปด้วยความรัก ความสุข ความอบอุ่นอุดมสมบูรณ์ไปจนตลอดชีวิต หลายๆท่านคุณมีเกณฑ์การจะได้เจอเนื้อคู่นะคะ Energy Two of Cups Soulmate คู่แท้ของคุณนะ เขาหรือเธอคนนี้น่าที่จะมี energy ของการอยู่ไกลกัน หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติอย่างที่คุณมุ่งหวังตั้งใจไว้ หรืออาจจะเป็นคนไทยที่มีความแตกต่างเยอะ คุณจะต้องดีลคนที่แตกต่างอยู่แล้วนะคะ เพราะสิ่งเดิมๆที่คุณเคยเจอ คุณอาจจะเคยเจอเอ่อ คนที่อยู่ด้วยแล้วครอบครัวเขาเห็นแก่ตัว คนที่คุณรักไม่ปกป้องคุณ คุณจะต้องมาเป็นฝ่ายปกป้องและ support คนทุกคน แต่คนทุกคนที่คุณเคยให้ไม่เคยหันกลับมาให้อะไรคุณเลย นับจากนี้ชีวิตที่เหลือคุณจะได้เจอคนที่เขาหันกลับมาให้คุณ ดูแลคุณแม้ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหนนะคะ โชคชะตาจะนำพาให้ได้เจอรวมถึงตัวคุณ ซึ่งไม่เคยยอมแพ้ อธิษฐานอยู่ในใจด้วยแหละ ทั้งเช้าและก่อนนอนมั่งในหลายๆท่านหมายถึง คุณก็จะคิดถึงว่าอืมขอให้ได้เจอคนที่คุณต้องการ คนที่คุณถูกใจ หรือว่าคุณอาจจะหลับตานึกภาพถึงอนาคตที่คุณอยากจะเป็นอยากจะมีนะคะ สิ่งที่สำคัญคือลงมือทำด้วย ถ้าใครยัง sacrifice หมายถึงยังเสียสละแบบไม่ไม่ แบบไม่ลืมหูลืมตานะครับกับคนที่เขาไม่ได้เห็นคุณค่าของคุณอ่ะอันนั้นให้หยุดซะนะคะเพราะคุณจะกลายเป็นคนที่ไม่เหลืออะไรเลยนะอันนี้เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านแล้วจริงๆชีวิตคุณในช่วงครึ่งแรกมันลำบากนะคะครึ่งหลังมันถึงจะดีดังนั้นคลิปนี้ผมบอกว่าชีวิตคุณในครึ่งหลังเมื่อคุณได้เจอคลิปนี้ครึ่งหลังสมมติว่าคุณอายุยี่สิบตอนนี้ที่ชมคลิปอาจารย์สันนะคะก็นับบวกไปว่านับจากนี้จนถึงสี่สิบชีวิตคุณจะสุขสบายมั่งมีสีสุขได้ครองคู่อยู่กับคู่แท้ของคุณที่มี The Sun นะคะบุญญาบารมีอำนาจวาสนามีพร้อมทั้งทรัพย์สินเงินทองนะคะรูปสมบัติคุณสมบัติทรัพย์สมบัติตามที่คุณอธิษฐานขอไว้ได้เลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เตรียมมอบไว้ให้นะคะถ้าท่านใดที่รับชมคลิปนี้อายุสี่สิบก็นับจากอายุสี่สิบนี้ไปจนตลอดชีวิตคุณจะไม่มีคำว่าลำบากนะจะมีแต่คำว่าสุขสบายนะคนที่เข้ามาในชีวิตคือคนที่เขารักและเห็นคุณค่าของคุณจริงๆกรรมดีใดๆที่คุณเคยทำไว้นะคะ Justice ออกมาบอกว่าผลแห่งกรรมดีจะตอบสนองคุณนะคะเป็นร้อยเท่าเพราะ The Sun ขึ้นนะมันมากกว่าหนึ่งเท่าอยู่แล้วสำคัญว่าคุณทรีตตัวเองยังไงด้วยนะคุณได้แคร์ตัวเองยังไงนะบอกหลายครั้งเลยว่าอย่าทำตัวเป็นของตายให้ใครนะเพราะว่าเขาไม่ได้รู้สึกขอบคุณหรอกเขาแค่รู้สึกว่าคุณใช้งานได้ดีเอาเปรียบคุณได้ง่ายกว่าคนอื่นเท่านั้นเองเมื่อตัดสินใจกลับมาโฟกัสที่ตรงนี้ซะดูแลตัวเองให้ดีนะใครที่คุณรู้สึกไม่สะดวกใจจะช่วยเหลือคุณก็แค่บอกเขาว่าไม่สะดวกใจนะคะหรือเงียบไปเลยดีที่สุดเขาจะตีโพยตีพายในเรื่องของเขานั่นเป็นชีวิตของเขาคุณไม่จำเป็นต้องไปรับผิดชอบนะคะรับผิดชอบโฟกัสให้ดีเพราะนับจากนี้นะเงินทองก็หลั่งไหลดูสิคะ Energy the Sun ขึ้นงานการธุรกิจที่ทำนับจากนี้จะเจริญเติบโตสำคัญสุดคุณมีเกณฑ์จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วก็จะได้ย้ายไปเติบโตเกณฑ์ชะตาของคนเกิดวันคู่นะคะคุณจะต้องไปเติบโตและได้ดีร่ำรวยในที่ที่ไม่ใช่บ้านเกิดของคุณนะคะในที่ที่ไม่ใช่เมืองเกิดของคุณดังนี้เป็นต้นนะถ้าตอนนี้คุณอยู่ต่างประเทศอาจมีเกณฑ์ได้กลับมาใช้ชีวิตกับสามีที่เมืองไทยแล้วก็สุขสบายรวยเลยแต่ถ้าคุณอยู่เมืองไทยก็อาจมีเกณฑ์ได้ไปต่างประเทศและร่ำรวยอยู่กับสามีภรรยาของคุณหรือต่างจังหวัดได้นะคะหรืออาจต่างอำเภอได้บิดนิดนึงอาจจะต่างพื้นที่ได้ดังนี้เป็นต้นนะคะ จะมีหนทางในเรื่องการทำมาหากินนะคะจดจ่อรออยู่และจะเริ่มหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะบุญใดที่คุณทำไว้มันจะหลั่งไหลพรั่งพรูเข้ามาเหมือนสล็อตนะนะมันจะไหลเข้ามาตึ้ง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 ทำให้คุณมีความสุขเอาใจมาแตะที่คำพูดนี้นะแล้วก็นึกถึงภาพแล้วลงมือทำนะรับรองเลยว่า ไม่ผิดไปจากนี้แน่นอน ถามหาเนื้อคู่ได้เจอเนื้อคู่ อย่าไปเชื่อว่าใครบอกว่าคุณอาภัพรัก ไม่จริง การออกบอกว่าไม่จริง แล้วคุณไปเชื่อเขาเคลมนานหรือยังอ่ะ คุณเลยไม่เจอสักที เปลี่ยนใหม่ค่ะ ทุกคนมีสิทธิ์มีความสุข มีสิทธิ์มีความรักที่ดี เน้นด้วยนะ แล้วก็มีสิทธิ์ที่ได้สุขสบายร่ำรวยนะคะ ให้รักทุกสิ่งที่คุณมี รักเงินของคุณค่ะ รักงานของคุณนะคะรักชีวิตของคุณแล้วก็รักเนื้อคู่คู่แท้ของคุณที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตด้วย ชีวิตจะได้รับการเติมเต็มในทุกๆด้านจริงๆนะคะ คุณมีเกณฑ์เนื้อคู่ของคุณเกี่ยวเนื่องกับชาวท่าน้ำนะคะ กรกฎพิจิกมีนได้ แล้วก็เกี่ยวเนื่องกับราศีสิงห์ ตัวคุณหรือคู่ของคุณอาจจะเกี่ยวเนื่องกับราศีกันนะคะ ดังนั้นนับจากนี้ไปจนบั้นปลายชีวิตต่อให้คนที่รับฟังคลิปนี้อายุ ห้าสิบ หกสิบ คือนับจากนี้เนี่ยชีวิตคุณมันก็จะมีแต่ความมั่งคั่งสุขสบายที่กำลังจะเกิดขึ้น บนเงื่อนไขที่ผู้อ่านบอกไปแล้วด้วยนะว่า ให้กลับมาตอบสนองคุณตัวเองบ้างนะหรือชื่นชมตัวเองด้วย แล้วก็หันกลับมา take care ตัวเองนะ ให้มากกว่าคนที่คุณน่ะเคยไป take care เขานะคะ ใครที่เคยทำอะไรกับคุณไว้คนเกิดวันคู่ ต่อให้คุณอภัยให้เขา ต่อให้คุณไม่ได้อาฆาตมาตร้าย เขาจะได้รับสิ่งที่เขาทำกับคุณอย่างสาสม คุณอาจจะได้ข่าวเขา แต่ไม่ต้องไปช่วยเขานะ ไม่ต้องเป็นพ่อพระแม่พระปล่อยเขาไปแล้วใช้ชีวิตของเราให้ดีที่สุด ชีวิตนับจากนี้รุ่งโรจน์สว่างไสว คู่ของคุณอาจจะเกี่ยวเนื่องกับชาวตะวันออกกลางนะคะ ชาวยุโรปได้นะ อาจจะเป็นตัวเขาที่เป็นชาวต่างชาติ หรือตัวเขาอาจจะดีลงานกับชาวตะวันออกกลางต่างชาตินะ เป็นคนไทยก็ได้ แต่ว่าดีลงานกับต่างชาติ ดังนี้เป็นต้น ถ้าเพราะว่าในกรณีหลายๆท่านอาจจะไม่ชอบชาวต่างชาติ คุณได้เจอคนไทยแหละนะคะ แต่เขาหัวสมัยใหม่นะ แล้วก็อาจจะดีลงานที่มันก็น่าจะเกี่ยวเนื่องกับต่างชาติค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวนะคะ อันนี้บุญที่ถูกโฉลกที่สุดสำหรับคนเกิดวันคู่นะ คุณโชคดีมากคุณได้ Hermit เพราะอะไรรู้ไหม แค่คุณนั่งสมาธิก่อนนอน หนึ่งนาที ห้านาที สิบนาที หรือใดๆก็ตามนะคะเพื่อกำหนดจิตระลึกถึงสิ่งที่คุณต้องการ แล้วก็ขอบพระคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะคะ มันจะเสริมบุญบารมีคุณได้เยอะทีเดียวโดยที่คุณไม่ต้องแบบว่าไปทำใหญ่เล่นใหญ่เล่นโตเลยด้วยซ้ำนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำ น่าจะครบถ้วนแล้วนะ คู่บุญบารมีมีอยู่อ่ะ สามีภรรยาคุณเป็นอย่างไรบอกไปแล้วนะคะ เป็นคนฐานะร่ำรวยนะ นั่นหมายความว่าเป็นเจ้าของกิจการแหละนะ ลักษณะหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวซันหน้าตาดีสิ คุณจะได้คู่ที่ถูกใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะ อยู่ด้วยแล้วมีความสุข อ่ะ ต้องบอกว่าแบบนี้ เพราะเดอะซันนี่มันไม่ต้องพูดอะไรเยอะแล้วค่ะนะคะ คือมันเต็มเปี่ยมไปด้วยความอุดมสมบูรณ์แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มอยากได้แบบไหนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จัดให้แบบนั้นเลยนะโรแมนต์ขึ้นเลยชีวิตคุณนับจากนี้มันจะมีแต่ความสุขความอบอุ่นความรักความสบายใจความหวานชื่นความสมหวังที่คุณเคยปรารถนาคุณก็ควรที่จะได้รับนะคะขอเพียงแต่คุณมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็จงมีความเชื่อเข้าไว้นะคะทุกสิ่งเป็นไปได้เสมอผู้อ่านบอกแล้วนะคะให้รื้อฟื้นพลังแห่งความเชื่อกลับมาอีกครั้งนะคะเพื่อที่คุณจะได้รับสิ่งต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นและนับจากนี้นะคะไปจนตลอดชีวิตของคุณพรั่งพร้อมด้วยบารมีด้วยบุตรบริวารนะคะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่คนเกิดวันคี่ชีวิตนะคะนับจากนี้จะเป็นอย่างไรทั้งหมดทั้งมวลเลยนะทั้งความรัก อะไรใดๆโดยรวมนะคะบอกเลยว่าคนเกิดวันคู่คุณรวยนะคะรวยนะคะในบั้นปลายชีวิต เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่คนเกิดวันคี่นะคะก็คือหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าอยู่ที่เพชรหน้าทั่งนะคะ อำนาจวาสนาบารมีเงินทองครอบครัวนะคะปกป้องคุ้มครองหลายอย่างไปอ่านใน อินสตาแกรม อยู่ใต้คลิป เอาละค่ะ คนเกิดวันคี่ชีวิต และความรักของคุณอะทั้งหมดทั้งมวลนับจากนี้นะไปจนตลอดชีวิตจะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ คุณจะมีความสงบสุขในชีวิตจริงๆนะคนมันขี้เนี่ยเห็นใจจริงๆว่าประสบเหตุการณ์ที่มันถาโถมมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยอะ ดูสิในที่สุดคุณก็จะได้รับชัยชนะเป็นกำลังใจให้นะ ดูสิ สิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไปมันไม่เสียเปล่าจริงๆไม่ต้อง clarify ละเพราะว่าครบจริงๆเนาะอืม อาจจะเติบโตช้าสักหน่อยคนเกิดวันคี่แต่ความที่คุณเป็นคนขยันจริงๆนะมันทำให้โลกทั้งใบของคุณเปลี่ยนไปด้วยความพยายามมุมานะของคุณ คนเกิดวันคี่เนี่ยอาจจะรู้สึกโดดเดี่ยวเดียวดายแล้วก็ต้องต่อสู้มาโดยตลอดชีวิตแล้วก็อาจจะมีการสูญเสียรุนแรงครั้งใหญ่ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะค่อนข้างที่จะเยอะ นะคุณก็ไม่บ่นไม่ปริปากไม่ฟูมฟายไม่ร้องไห้ในบางครั้งเหมือนคุณก็จะบอกตัวเองว่ามันคงเป็นชะตาฉันมั้งนะคะเพราะ High Priestess จะมีความเชื่อเรื่องกรรมเวรหรือกรรมเก่าค่อนข้างเยอะนะคะซึ่งผู้อ่านมีความรู้ จะบอกหลายหนว่ากรรมเก่ามาสู้บุญใหม่ในชาตินี้ไม่ได้หรอกนะคะ แล้วก็อยู่ที่การกระทำของเราด้วยนะ ดังนั้นการกระทำของคุณในชาตินี้ มันส่งผลให้ชาตินี้ คุณจะมีกินมีใช้สุขสบาย มีเงินเก็บในบัญชีนะคะ มีเงินเก็บยามเกษียณ แล้วก็เผลอๆคุณอาจจะได้กัลยาณมิตร หรือเพื่อนคู่คิดที่จะอยู่คอยดูแลคุณอะเกาะเกาะกุมมือคุณไปจนตลอดชีวิต เลขคี่เนี่ยต่อให้คุณไม่เจอเนื้อคู่คุณก็จะมีกัลยาณมิตร หรือว่าบุตรหลานที่กตัญญูที่อยู่ดูแลคุณไปจนตลอดชีวิตนะคะ คอยดูแลยามแก่เฒ่าจนกระทั่งสิ้นชีวิต ชีวิตของคุณจนนับจากนี้จนถึงบั้นปลายมันจะสงบอบอุ่นนะคะ อยู่ในศีลในธรรม อยู่ในธรรมะนะคะ อยู่ในพระในเจ้า มันทำให้คุณมีความสงบ เพราะว่าเอจี้บอกเลยว่าคุณเรียนรู้จากความเจ็บปวดมาเยอะแล้วก็คุณมีความเชื่อแหละในเรื่องความรักแล้วก็ชีวิตที่ดี เพียงแต่ว่าคุณไม่คาดหวังนะ สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่คุณทำนะ มุ่งมั่นตั้งใจทำไม่บ่นไม่ท้อนี่แหละ มีบ้างล่ะที่ซึมเศร้านะ เครียดอยู่คนเดียวอะไรใดๆเลย แต่ผ่านตรงนั้นมานะ สิ่งที่จะได้รับกลับคืนมานะคะ มันหายเหนื่อยนะ คุณได้เหรียญเงินเยอะเลยเห็นไหมดังนั้นในด้านคู่ครองคุณจะได้คู่ครองที่มีความรักความอบอุ่น ความมั่นคงให้กับคุณ รวมถึงเป็นความมั่นคงในชีวิตให้กับคุณได้ เพราะว่าเหรียญของเขาก็ค่อนข้างที่จะเยอะ แต่คุณจะได้คู่ที่ค่อนข้างที่จะเหมือนกับเป็นคู่ที่คอยดูแล take care เยียวยาคอยสอนคอยชี้นำทางซึ่งกันและกัน เขาหรือเธอคนนี้ก็น่าจะเกี่ยวเนื่องในด้านงานวิชาการครูบาอาจารย์ หรือว่าเป็นเจ้าหน้าที่วิชาการระดับสูงได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นแพทย์ได้เป็นทนายได้นะคะ เกี่ยวเนื่องตรงนี้ แต่ก็ให้รับฟังไว้หลวมๆเนาะ หลายๆท่านถ้าอายุเยอะก็จะได้ใช้ชีวิตยามเกษียณกับเนื้อคู่ของคุณนะคะ อาจจะต้องมีเกณฑ์การเดินทางถึงจะได้เจอเจอเนื้อคู่นับจากนี้นะคะ หรือว่าคู่ของคุณมีเกณฑ์การเดินทางมาหาแล้วล่ะ นั่นหมายความว่าหลายๆท่านก็อาจจะเป็นรักทางไกลเนาะ ได้ใช้ชีวิตยามเกษียณกับคนแดนไกลนะคะ หรือว่าเป็นคนไทยด้วยกันนี่แหละนะ อาจจะเจอกันคุยกันแชทกันนะ รู้เห็นตัวตนหมดแล้วนะคะ ก็มีเกณฑ์ว่าจะได้เจอเจอใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในชีวิตจริง ก็คือไม่ต้องเดินทางไปมา ความรักของคุณอยู่ที่ระยะทางและการเดินทางซะส่วนใหญ่เลยนะคะ คุณมีเกณฑ์การเกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุลมนิดหน่อย แต่ธาตุดินเยอะเลยนะคะเหรียญนะในบั้นปลายจนกระทั่งไปถึงวินาทีสุดสุดท้ายในชีวิต คุณจะมีบ้านมีความมั่นคง มีครอบครัวที่อบอุ่นนะมีความสุขกายสบายใจ คุณจะมีกัลยาณมิตร คู่คิด คู่มิตร คู่ใจอยู่เคียงข้างนะคะ สมดังมุ่งมา่ปรารถนา Energy คือมันไม่มีวันพรากจากกันอะนะ เพราะว่ามันเป็นการรอคอยกันมานาน มันไม่มีวันพรากจากกันเพียงแต่เนี่ย พลังงานของคุณเจอกันช้า แต่นับจากนี้นะ คงจะได้เจอกัน แล้วก็ไปจนถึงขั้นบั้นปลายชีวิตนะคะ โลกทั้งใบของคุณก็เปลี่ยนไปนะ จากที่มันแย่มืดมนนะคะ มันกลับกลายเป็นโลกที่สดใสไปละ เป็นโลกแห่งความสุข แล้วก็เตรียมที่จะอยู่อย่างสงบสุข ไปจนกระทั่งถึงบั้นปลายชีวิตนะคะ ข้อดีของคุณที่เกิดวันคี่เนี่ย คุณ เหนื่อยแค่ไหนล้าแค่ไหนคุณก็ไปต่อนะ ดังนั้นสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยมันทำให้คุณได้รับชัยชนะ คุณจะได้เงินทองนะคะ เป็นกอบเป็นกำนะ เป็นก้อนจากกิจการงานที่คุณทำนะคะ แล้วก็เรื่องเสี่ยงโชคเสี่ยงทายนี่มือขึ้นมากคนเกิดวันคี่ แต่อย่าไปเล่นพนันออนไลน์นะตัวเอง เอาอะไรที่มันถูกต้อง เงินออมออมสินฉลากอะไรเนี้ยทำไปเถอะนะ เดี๋ยวคุณได้ แล้วก็มีเกณฑ์ว่าได้บำเหน็จบำนาญก้อนโตได้เยอะกว่าคนอื่น เนื่องจากผลงานที่คุณทำนะ ข่าวดีจะค่อยๆทยอยมา แต่มันจะเป็นลักษณะเรื่อยๆนะ คนเกิดวันคี่ แต่ว่ามันทำให้คุณรู้สึกว่า เออ ชีวิตราบเรียบ แต่ว่ามั่นคงมีความสุขนะ มันทำให้คุณรู้สึกสบายกายสบายใจนะคะ คู่ของคุณที่จะมาใช้ชีวิตด้วย น่าจะเป็นคนอายุไล่เลี่ยกันนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่อายุเยอะกว่าคุณ แต่ก็ไม่น่าจะเกิน สามถึงเจ็ด ปีขึ้นไป ไม่น่าจะเกิน ไม่น่าถึงเจ็ดด้วยนะ เอาจริงๆนะคะ ก็จะเป็นคู่ที่ผูกพันกัน แล้วก็ได้มาอยู่ร่วมกันจนวันเสียชีวิต หรืออาจจะเป็นคู่เพื่อนได้นะคะ เพราะหลายๆท่านนะอาจจะเรียกว่า give up หรือเปล่าเนี่ย คนเกิดวันคี่ energy เหมือนคุณจะได้อยู่กับเพื่อนนะคะ ที่รู้ใจไปจนตลอดชีวิตเป็นคู่เพื่อนเลยจริงๆนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ด้วยนะ แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่มีคู่นะ คุณมีแต่เจอกันช้านิดนึงนะคะ แต่ในในบั้นปลายในท้ายที่สุด คุณจะต้องได้อยู่กับคนที่คุณรักที่สุดอะไม่ว่าเป็นใครกำหนดจิตเอาไว้เลยนะ แล้วเดี๋ยวคุณจะได้สิ่งต่างๆเหล่านั้นนะคะ เงินเก็บในบัญชีมีเยอะนะ มีทรัพย์สินมรดกให้ลูกให้หลานอยู่พอสมควรนะ ก็จัดว่าความมั่นคงความสุขสบายแบบ แบบอบอุ่นภายในใจอะแบบ เพราะ energy หลักคุณเป็นนักบวชนะคะ เป็นชีลับนะคะ คือมันจะมีความสุขอบอุ่นอุดมสมบูรณ์สบายใจนะ เพียงพอกับการใช้ชีวิตไปจนบั้นปลาย มีเงินเก็บเงินก้อนเงินเกษียณนะ มีเงินรักษาตัวอย่างที่ไม่ต้องไปเดือดร้อนใคร แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะส่งคนรอบข้างมาช่วยเหลือประคับประคองคุณตลอดเวลาไปจนกระทั่งถึงวันที่คุณสิ้นอายุขัย คุณจะโชคดีตรงที่คุณจะได้เสียชีวิตอย่างสงบ มองไม่เห็นความเจ็บป่วยเท่าไหร่ มีบ้างเล็กน้อย แต่ว่าจะเสียชีวิตด้วยโรคชราและจะอายุยืนมากๆ คือหมายถึงมันไม่ได้เป็นอะไรไปก่อนหน้านี้ไง ถ้าใครป่วยอยู่ก็อาจมีเกณฑ์ว่าคุณจะหายนะคะ แล้วก็จะอายุยืนด้วยนะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาขอข้อความจาก Archangel สักหน่อยนะคะ ไหนดูซิอืมสิ่งที่สำคัญที่สุดอะไรที่ล่วงไปแล้วปล่อยผ่านไปเลยนะคะ นับจากนี้ขอให้เป็นวันที่คุณได้เกิดใหม่ ได้รื้อฟื้นความเชื่อ มีความสุข มีความหวัง คอมโพรไมซ์ ออกมาบอกว่าสิ่งต่างๆที่คุณเคยสูญเสียหรือว่าเคยอุทิศให้หรือว่าเคยทุ่มเทในทุกๆเรื่องนะคะ คุณจะได้กลับมาคนนี้เป็นความรักที่สมดุล เงินทองโชคลาภทุกอย่างลงตัวนะคะ เรียกได้ว่าพอกินพอใช้อย่างสุขสบายนะคะ แล้วก็มีเงินเก็บในบั้นปลาย มีคู่ครองที่เข้ามาเกื้อหนุนจุนเจือด้วยนะคะ Energy การประสบความสำเร็จของคนเกิดวันคี่ บอกเลยว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มตรงนี้ คุณได้แน่ๆนะคะ ชีวิตที่มัน ผู้อ่านชอบอ่ะ มันมีความสุขสงบอบอุ่น แล้วก็มีความมั่นคงอยู่โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าจะตายจะตายยังไง จะตายเมื่อไหร่ จะมีเงินรักษาตัวไหม ไม่ มันจะมีของมันมา มันจะมีมา support คุณอยู่เรื่อยๆนะคะ คุณจะได้อยู่ในที่ที่ มันมีความสุขอบอุ่นร่มเย็นสบายใจเนาะ มีคนรักที่เกาะกุมมือคุณไว้ก่อนวันที่คุณจะสิ้นลม ไม่ต้องทุกข์ทุกข์ร้อนทุรนทุรายก่อนที่จะต้องสิ้นใจไป เป็นประมาณนี้ ซึ่งผู้อ่านก็ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้แบบนี้แหละ ให้หลับๆแล้วก็วืบไปเลยนะ คุณก็จะเป็นลักษณะนั้นคนเกิดวันคี่ เอาล่ะ รักและเป็นกำลังใจให้นะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ